สวัสดีครับ
มามามา หมกปลา หมกปลา
ช่วงนี้ช่วงพักเที่ยง กินข้าวนะครับ เอาวัวนอนเว็น
เดี๋ยวมันจะของบ่กล้าเลี้ยง หายหมด แต่เจ้าของปืน
ดูวัวงามครับ
วัวงาม ไม่เขี้ยวไม่บิน นั่งลง นั่งลง
บรรยากาศทุ่งนานะครับ
บ้าบอ สนใจติดต่อได้ ค่าถูก 65,000
มันเท่าไหร่ก็ครับ
65,000 บ้าเออ เดี๋ยวเอาไปเลยเมื่อไหร่
โอ้
เขาทอดเอาไปทับแล้วเหรอ
พ่อพันธุ์แล่นผ่าน
มากินข้าวให้
ครับ เอาเลยครับ นี่กับยัง
หมกปลา
เอาเลย เอาเลย
ไปเอาที่โต๊ะก่อน
ช่วงนี้ช่วงพักเที่ยงเนาะครับเนาะ พักเที่ยงกินข้าว
นี่คลอดมีนา คลอดมีนา
ตัวนี้
คลอดมีนา
คลอดมีนา เดือนมีนา แม่พันธุ์นะครับ
มันว่าจะไปไทยตรงไหน มันนั้นมา มันจะมีราศีอย่างนั้น
ถ่ายวัวนอนนะครับ ถ่ายวัวนอนเว็น
เออ จบกันเลย ไม่จะรู้ว่างี้มันว่าอยู่
ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ บรรยากาศบ้านๆ ช่วงหน้าแล้ง
พักร่ม ยามแดด จบแล้ว ให้เธอเรื่อยเท่ากับ ไม่เรื่อยเห็นไหม ได้3 วัน 5 3 วัน 3 วัน วัน 5 วันแล้ว ได้เลยเรื่อยๆ
ตัวนี้
5 วัน
น้องใหม่ครับเนี่ย
น้องปีใหม่
น้องใหม่เพิ่งคลอดครับ
น้องปีใหม่
น้องปีใหม่
แค่หญิง
เพศหญิง นะครับ
ปวดอะ
เ
เป็นประกอบเจ้า
ดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆ
นี่แม่มันน่ะนี่แม่มันน่ะ นี่แม่มันน่ะ
โอ้ตัวนี้ตัว
ให้ทั้งนานตัว
แม่
ให้ทั้งนานแม่ให้แม่มันไหม
มันตัวนี้ลูกนะครับ
เอาไปบ้านครับแล้ว พอแล้วไปที่สอง
บรรยากาศ
ตัวนี้ที่ยังมักงัว ตั้งเดือนก็มีแล้ว
วัวนอนนะครับ
มาหักงัวมักมักมักงัวมักควาย
อยู่แบบนี้ครับสบายชีวิต เลี้ยงวัว บรรยากาศบ้านๆ อยู่แบบสบายๆ วิถีชีวิต
รู้ป่ะ
พ่อบุญชัยนะครับ
อันนี้เพื่อนชี้ ไอ้เบคาฟ้าใส
อ๋อ มีเพื่อนมาด้วยสองมันสามตัว นอนเฝ้า
ฟ้าใส ไอ้เมคา สิงโต เมคา เมคาหันหน้าค่อยกล้องด้วย คุณไหมค่อยกล้องคุณไหม อันนี้ฟ้าใส อันนี้สิงโต
สิงโต
อันนี้เมคา ได้
ไหนดูกับข้าวครับ
หมกปลา
โอ้ หมกปลาโอ้กินแบบธรรมชาติสุดยอดเลยครับ
อันนี้น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
เจ้าก็ได้ อันนี้บอกมันเบิ่งกองแก้วเหรอผมไม่ค่า เจ้าเดี๋ยวมักหัว ของขายหมด
บรรยากาศช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวครับ บรรยากาศรอบป่าอ้อยล้อมรอบ
ครับ ลงมา น่ะ ลุกแล้วเห็นบ่ มันโชว์ คุณน่ะปวดอ่ะ
ลุกแล้วครับ
มาทันบ่ น่ะ ลุกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ
ดูหุ่นน่ะ